ด่วน พรหมลิขิต ประกาศข่าวดีเอาใจคนดู เอาใจคนดูสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตทางช่อง 3 นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์และนางเอกสาวเบลล่าราณี พอนอกจากจะอัดแน่นไปด้วยกองทัพนักแสดงจากช่อง 3 แล้ว ล่าสุดยังเพิ่มเวลาออกอากาศเพื่อเอาใจแฟนๆ หรืออเจ้าทั้งหลายด้วย โดยจากเดิมออกอากาศเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที เวลา 20:30 น.ถึง 22 น.แต่ตอนที่ 17 18 19 ที่จะออกอากาศในวันจันทร์ที่ 27 ถึงวันอังคารที่ 28 และวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 นี้ จะเพิ่มเวลาออกอากาศเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 45 นาที เวลา 20:30 น.ถึง 22:15 น.และตั้งแต่ตอนที่ 20 เป็นต้นไป จนถึงตอนจบ จะเพิ่มเวลาออกอากาศเป็นเวลา 2 ชั่วโมงเต็ม เวลา 20:30 น.ถึง 22:30 น.เพื่อให้อเจ้าทั้งหลายได้รับชมความสนุกที่มากขึ้น แม้นอกจากจะอัดแน่นไปด้วยนักแสดงคุณภาพจากช่อง 3 แล้ว ยังเพิ่มเวลาออกอากาศด้วย โดยตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้ว พอเรื่องนี้มีทั้งหมด 26 ตอน อเจ้าคนไหนที่ชื่นชอบ ก็สามารถติดตามและเป็นกำลังใจให้เหล่านักแสดงกันได้ทางหน้าจอทีวี